สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ครับ คือผมไม่ไหวเลย ผมเลยอัดคลิปแม่งเลย
คือว่ามีข่าวแจ้งมาว่ามีโจร กลุ่มหนึ่ง ซึ่งผมต้องเป็นพระเอก ผมก็เลยต้องปราบมัน
นี่เห็นปะ
ผมเป็นพระเอก เมื่อผมไป โอ้โห เห็นไหมมันวิ่งหมด มันกลัวผมอ่ะ <laughs> ไม่มีใครสู้ข้าได้หรอก มาเจอกันหน่อย พระเอกมาแล้ว ไปไหน นี่ข้าไม่พ้นหรอกนะ เจ้ายูนิเกะ <laughs> ยังไงพระเอกต่อให้เป็น10ข้าก็ยังฆ่าได้ เพราะข้าคือพระเอก
อ๋อ นี่ดีกว่า มา เจ้ายูนิเกะ มาเจอกับข้าหน่อย เอ้ยโดดไม่ขึ้น มา มันไปไหนของมันกันวะ เอ้ย ตัวนี้ก่อนเลย ตัวตายๆแม่งต้องซ้ำ
เจ้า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 ทุกทุกทุก มาสู้ข้าหน่อยแล้วยูนิเกะ โยพระเอก ลุยยิงจุบสุบโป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 โจเห็นไหมไม่เลือดแทบไม่ลดเลยอะเลือดผมอะโจ ข้าไม่ตายวิชา
เฮ้ยมารวมกันสิกูจะได้ปั่น
โจ โจตุ้มปูจุดทูม เฮ้ออย่างนี้มันก็ไม่เท่สิ อีกดอก
เฮ้ยเมื่อกี้พูดเล่นเฮ้ยยูนิเก้คือเราเพื่อนกันนะ เฮ้ยเราพูดเล่นเมื่อกี้เราล้อนายเล่นนะ อย่าทำอะไรอย่าทำอะไรเราเลยเอ้ย
ฝากลูกเมียข้าด้วย
เฮ้ยอะไรวะหยอกนิดหยอกหน่อยทำมัน โอ้ย
อย่างน้อยพระเอกตัวน้อยๆอย่างนี้ก็ตาย ไม่เป็นไรเพราะว่าพระเอกแรกๆมันจะแพ้
อ้าว แรกๆมันจะแพ้ ตอนหลังเราต้องแก้แค้นได้เพราะเราคือพระเอก
เท่จริงเลย
โอ้ติด ฮะเจอหน่อย เฮ้ยทำไมมันเดินช้าอย่างนี้วะ ต้องใช้วิชาซะแล้ว
วิชาวิ่งพันลี้
อะไรของมึงวะ เฮ้ยหวัดดีน้อง แหมหมาตัวนี้น่ารัก ฮะ
วิชา วิ่งบนน้ำ เฮ้ยวิ่งบนน้ำได้แล้วไม่อยากจะโม้แบบนารูโตะเลยเนี่ย
อ๋อเฮ้ยพ้น เนี่ย คือ ไม่ไหวแล้วจริงๆก็เลยขออัดคลิปแม่งเลย มันบังอาจเรียกข้าให้ร้อนรุ่มให้กลัดกลุ้มโอ้ยว้าวว้าว ให้กลัดกลุ้มกลายใจไอชาติหมา กูข้านี้เป็นจอมยุทธมีวิชาเอ็งจะกล้าลองดีข้าก็เอา มายูนิเก้ อยู่ไหน อยู่ไหนเจ้าอยู่ไสอะยูนิเก้ อ่านยังไงของมันว่ายูนิค U N I นี่ K เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ผมยังไม่ทำอะไรเลยอะ พี่ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิใจเย็นเราเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งมึงจะพึ่งอะไร เดี๋ยวมึงจะเล่นกันอะไร ไม่มึงจะเล่นกูกันนะสิมึงอย่าเล่นกับกูเอ้ย มึงหัดเล่นกับกูอ่ะเอ้ยนักตัวเอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าลุมกันอย่างนี้ดิหนึ่งหนึ่งดิ เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห
ฝากลูกเมียข้าด้วย
ทำไมอ่ะ ทำไมให้เท่สักรอบไม่ได้หรือไงอ่ะ จุดจบมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ย ฟ้องแม่ แน่